อาจารย์ผัดฉ่าที่ว่าจะต้องใส่ปิ่นโตอะค่ะ
นี่ฮะเพื่อนๆครับวันนี้
ค่ะ
มาร้านพี่อ้อม เพราะว่าผมสั่ง ปิ่นโตที่จะไปถวายพระ9รูป
ค่ะ ค่ะ
ก็ นอกจาก ร้านพี่อ้อมจะทำข้าวกล่องแล้วนะสั่งเป็นปิ่นโตเอาปิ่นโตมาให้นี่ได้เลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ผมซื้อปิ่นโตมาให้
เอาปิ่นโตมาแล้วมาใส่ค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็เบ็ดเสร็จฮะบอกว่าจะ ถวายพระ 9รูปปิ่นโตมาให้ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกพี่อ้อมจัดเมนูเลยว่าในปิ่นโตคืออันนี้ต้องมีกับข้าวกี่อย่างครับปิ่นโต
ค่ะ กับข้าวก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำพริกผักปลาทูทอดแล้วก็เป็น
ฮะ วัน
ต้มจืดที่ลูกค้าชอบนะคะแล้วก็จะเป็นผัดผัก
อย่างของเราวันนี้มีอะไรบ้างฮะใน
ของเราก็จะมีน้ำพริกกะปิปลาทูทอดชะอมทอดแล้วก็มีผักสดอยู่หนึ่งปิ่นโตนะคะ
หนึ่ง ปิ่นโตครับ
แล้วก็เป็นตัวที่สองก็จะเป็นต้มจับฉ่ายค่ะใส่หมูสามชั้น
จ้ะ ใช่
แล้วก็อีกปิ่นโตจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือผัดฉ่าเป็นเนื้อปลากระพงแต่เนื้อปลากระพงเราก็ทอดก่อนนะคะ
ใช่
แล้วก็มาผัดฉ่าผัดเผ็ดๆนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็จะมีขนมวันนี้หนูขนมหนูอยากเสนอเป็นผลไม้ค่ะ
ดีครับดีครับ
ผลไม้แพ็คหนูสั่งเขาไว้แพ็คละ 20 บาท
ฮะ ดีครับ
ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ
นี่ก็จัดการให้เบ็ดเสร็จ ใช่
ทั้งหมดจะเป็นห้าชั้นนะคะ
5 ชั้น
ค่ะ
ปิ่นโตวางไว้เรียบร้อย
ค่ะต่อหนึ่งปิ่นโตค่ะ
ฮะ
วันนี้อาจารย์สั่งไว้9ปิ่นโตนะคะค่ะ
ตอนนี้
จับฉ่ายก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
สนนราคานี่จับชาย
ก็ราคาก็ตามปกติอะค่ะตัวนี้จับฉ่ายก็ถุงละ40 บาทส่วนผัดฉ่าก็จะแพงหน่อย10 บาท
ครับ ก็คือถ้าเกิดไม่ได้บอกพี่อ้อมอะไรเนี่ยโดยปกติก็คือเราจะคิดยังไงฮะปิ่นโต
ก็ต่อปิ่นโตก็ตามราคาที่เราขายหน้าร้านค่ะ
ครับ
ถ้าพะโล้ก็35แกงไก่หน่อไม้ก็40ตามราคาแล้วเราก็ตักใส่ปิ่นโตให้ไม่ได้ชาร์จค่าอะไรเลย
ครับ ฮะ ดังนั้น งวดนี้ก็จะเป็นราคา
อาจารย์
เขาปิ่นโตละ100
ให้ไว้100เท่าไหร่นะคะ
ทีแรกพี่อ้อมคิดแค่180ใช่ไหมฮะแต่ผมบอกว่า
ใช่ใช่ ให้200 เลย
พี่อ้อม ให้200เพื่อจะได้จัดให้สวยงามจัดให้เต็มที่
ค่ะ ก็ อาจารย์ให้หนู200หนูก็คิดมาคิดไป ถ้าขนมมันจะ15 บาทถ้าเราเพิ่มอีก5
ครับ
บาท ก็เป็นผลไม้ดีกว่าค่ะ
ใช่
แล้วก็จะจัดเป็นแพ็ค
ใช่
ใส่ลงไปในปิ่นโตค่ะก็น่าทาน
ฮะเพราะเราทำบุญนะเราอยากได้บุญเยอะๆ
ใช่ ใช่ใช่เพราะผ้าก็เพื่อสุขภาพ
ซึ่งก็ บอกให้ฟังนี่ก็คือคุยกับพี่อ้อมได้
ค่ะค่ะ ก็อาจารย์ให้200หนูก็เลยจัดเป็นผลไม้ดีกว่า
เดี๋ยวมาดูหน้าตาในปิ่นโตกันครับ
พระจะได้ทาน ค่ะได้ค่ะ
นี่ในปิ่นโตก็นี่ฮะจับชาย
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ตักใส่ปิ่นโตเลยครับแต่เช้า เดี๋ยวเราจะไปถวายพระตอน 10 โมงนะฮะ
ค่ะ
คือเราจะนิมนต์พระไว้ 10 โมง
ค่ะ
แล้วก็เป็นถวายสังฆทานแล้วก็ปิ่นโตถวายเพลไป
15จ้ะ
นี่ปลาทูพริกปลาทูนี่ก็คือ
ใช่ค่ะปลาทูตัวหนึ่งค่ะแล้วก็จะเป็นน้ำพริกผักอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะ น้ำพริกผักแบบนี้
แต่ของอาจารย์จะมีพิเศษเพิ่มก็คือมีชะอมทอดให้ด้วย
มีชะอมทอดด้วย นี่ฮะมาดู หน้าตา เมนูวันนี้ของร้านพี่อ้อม กับข้าวหลากหลายฮะ นี่ที่บอกว่าเป็นข้าวกล่อง ข้าวกล่องอันนี้เท่าไหร่นะฮะ
จ้ะ อันนี้กล่องละ25ค่ะจ้ะ
กล่องละ25
ค่ะส่วนอาหารเส้นเนี่ยหนูใช้ไส้กรอกไส้แฮมอย่างดีก็ขอเป็น30 บาท
ครับ
แล้วก็ขนมพวกนี้ก็จะ15 บาท
ครับ
ค่ะยกเว้นใส่ไส้ค่ะใส่ไส้จะ 20 40จ้ะอันนี้หนูทอนตะกี้ให้หนูมา40
อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ใครสนใจจะสั่งแบบนี้ก็เบอร์ขึ้นไว้ด้านล่างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เบอร์ขึ้นไว้เรียบร้อยสั่งได้โทรมาคุยกับพี่อ้อม
เอาถุง
พี่เล็กใส่ได้
แต่สำคัญว่าโทรมาตอนบ่ายๆโทรมาตอนบ่ายๆ
อยากจะตบอีนี่จังเลย ถ้ายังไงก็มาคุยกันได้ค่ะอยากได้กับข้าวแนวไหนแบบไหน
ใช่ บอกว่าโทรก็ช่วงบ่ายหน่อยเนาะ
ชอบเผ็ดชอบจืดค่ะ
ช่วงเช้าพี่อ้อมก็อย่างนี้แหละ
โทรก็รบกวนช่วงบ่ายค่ะ
<laughs> ก็จะขายของยุ่ง
ช่วงนี้น้องทองไม่อยู่ด้วยก็จะยุ่งนิดนึง
ใช่ครับ
ค่ะ
คลิปล็อตนี้ก็จะเป็นตอนเชฟทองไม่อยู่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ซึ่งตอบคำถาม FC ด้วยว่า
เล็กอันนี้ใส่หน้า
อย่างเงี้ยแล้วถ้าเชฟทองไม่อยู่แล้วทำไงร้านต้องปิดไหม
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ไม่ปิด แล้วก็ลองมาชิมด้วยนะฮะเพราะว่าตัวจริงเสียงจริงเนี่ยครูเชฟทองก็คือพี่อ้อมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีมือขวาพี่อ้อมอยู่ในครัวอีก
ค่ะอีกหนึ่งค่ะ
คนหนึ่งใช่
คนหนึ่งค่ะ
ข้าวก็ใช้เป็นหอมมะลินะพี่อ้อมนะ
ค่ะข้าวหอมมะลิค่ะจะ
ถวายพระถวายพระ
ก็ใส่10 บาทนะคะจะ
ฮะ
เพราะว่าพระจะได้ฉันถ้าฉันยังไงก็สองมื้อได้ค่ะ
ได้
ค่ะ
เนี่ยปิ่นโต
ค่ะ
ผมจัดมาให้พี่อ้อมฮะเนี่ย
ค่ะ
1 2 3 4 5 5ชั้นถวาย ไปเลยถวายเข้าวัดไปเลย
อาจารย์เดี๋ยวหนูค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวตักเลยไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้เอาเลยครับพี่อ้อม ให้ FC ดูนะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่านี่แหละ จริงๆแล้ว พอพี่อ้อมคิดราคามาก็คือ
เล็กพี่ขอข้าว10 บาท ขอข้าว 10 บาท
180 บาทต่อเถา
ใช่ค่ะใช่
แต่ผมบอกเอาสวยๆเอาเต็มที่
เอาเต็มที่
เพราะเราอยากได้บุญ
อันนี้แกงเนี่ยหนูจะใส่ไม่ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่ากว่าจะไปส่ง
เดี๋ยวเวลาหิ้วแล้วมันคอนไปคอนมานะตะหวาย
ต้องใส่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงแล้วก็วางไปก็ดีฮะดีฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ลำบากในการขนส่งนะคะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไร
ผัดฉ่าปลากระพงค่ะ
เอาตอนพระด้วยแหละท่านบางทีถ้าเกิดถวายท่านกำลังบิณฑบาตอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็น้ำก็จะไหลย้อยออกมา
แต่ว่าตัวเนี้ยได้ค่ะอาจารย์
นี่อันนี้ได้
ตัวเนี้ยได้และที่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำค่ะน้ำไม่เยอะน้ำพอขลุกขลิกค่ะเนี่ยค่ะอาจารย์ตัวนี้จะเป็นผัดฉ่าเนื้อปลากระพงค่ะ
น้ำไม่ได้เยอะ นี่ฮะ
ค่ะตัวนี้นะคะ
นี่ครับประมาณนี้
ก็ข้าวประมาณนี้ค่ะอาจารย์ข้าว 10 บาทข้าวหอมมะลิ
ข้าว นี่ครับ นี่ครับ
ก็เต็มเถาเต็มปิ่นโต แล้วก็ชุดน้ำพริกกะปิ ชุดน้ำพริกกะปิเดี๋ยวให้พี่สาวจัดให้ ค่ะ ก็จะมีผักสด
พระก็ น้ำพริกปลาทูเนาะก็พระก็จะได้ขบฉันได้
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกปาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะเรา ทอดชะอมกัน ใหม่ๆทอดเสร็จแล้วก็ใส่ปิ่นโตถวายท่านเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้เท่าไหร่6 โมงกว่าเนาะ 6 โมงกว่า
ค่ะ ค่ะ
6 โมงครึ่งแต่เดี๋ยวเรา นิมนต์พระไว้10 โมง
ค่ะ
น้ำพริกใส่กล่องอะไรเรียบร้อยฮะไม่หกเรี่ยราด
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีปลาทูใส่ลงไปในนี้ด้วยค่ะอาจารย์ ขอถั่วฝักยาวด้วย
บอกเลยนะเมื่อวานผมเทสนะเนี่ยชุดเนี้ยผมซื้อไปชิม
ค่ะ ค่ะ
ซื้อใส่กล่อง
ค่ะ
FC จะได้รู้ว่าเอ้ยถ้าอยากกินอย่างเงี้ยพี่อ้อมจัดชุดจัดลงกล่องไว้ให้แล้วมี
ขอปลาทูตัวหนึ่งจ้ะ ค่ะ
ในกล่องเมื่อวานนี้เท่าไหร่นะฮะ
กล่องเมื่อวานชุบน้ำพริก 40 บาทค่ะ
ชุดน้ำพริกปลาทู ผักสด 40 บาทมีปลาทู
วันนี้ก็มีค่ะอาจารย์แต่ยังไม่ได้จัด
ฮะ
พี่เขากำลังจัดอ๋อจัดขนมจีบอยู่ พี่ก็จัดขนมจีบอยู่
ก็มีปลาทูมีไข่ต้มด้วยนะที่ผมเห็นมีไข่ต้ม
ใช่ค่ะมีไข่ต้มมีปลาทูตัวหนึ่งค่ะแต่วันนี้ไข่ต้มน่าจะไม่มีจะเป็นชะอมค่ะอาจารย์
ฮะ เป็นชะอมแทน
แทนเป็นชะอม เนี่ยค่ะอาจารย์
โอ้ย
เบียดกล่องเลยค่ะใช่ค่ะให้ตัวใหญ่เลยค่ะอาจารย์
ตัวใหญ่จังเลย นี่ฮะ
ไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ค่ะก็คือหนึ่งชุด ค่ะ
ถวายพระ
ใช่ค่ะ
ผมเพิ่ม ราคาให้พี่อ้อมจัดได้อย่างเต็มที่ฮะ
จ้ะให้เต็มที่เลยค่ะ
เราจะทำบุญแล้วก็ ปลาทูปิด
จ้ะ
ป<laughs> ลาทูก็เต็มปิ่นโตแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
ส่วนชั้นบนก็จะเป็นผลไม้
เป็นผลไม้
ผลไม้เขายังกำลังจัดกัน
จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ใคร
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชั้นบนตัวนี้จะเป็นผลไม้
ฮะ
ค่ะ
ผลไม้เลยเดี๋ยวก็เขาก็จะจัดมาให้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะจัดมาให้
หรือถ้าจะเอาเป็นขนมหวานที่เห็นตอนต้นคลิปตรงนู้นก็ได้
แต่ว่า
แต่ตอนนี้ผมบอกว่าเอาเป็น 200เลยพี่อ้อมก็เลยจัดเป็นผลไม้
น่าจะเป็น เพิ่มเป็นผลไม้ให้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวรอผลไม้ค่ะแล้วก็ไปได้เลย
ใช่ครับ ได้ ขอบคุณพี่อ้อมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใครสนใจก็
มานะคะ
โทรสั่งเข้ามาได้นะฮะอาจจะเป็นกล่องเมนูอาหารกล่อง
ได้ ค่ะ
อาจจะเป็นปิ่นโต ก็ เดี๋ยว FC เมื่อเข้ามาใหม่แล้วร้านอยู่ไหนอยู่ในตรงนี้ตลาดโพธิ์สามต้นนะพี่อ้อมนะ
ใช่ค่ะอยู่ซอยอิสรภาพ27ค่ะ
อิสรภาพ 27
เขตบางกอกใหญ่
ใช่
ถ้าเกิดเข้ามาจากปากซอยก็จะอยู่ขวามือค่ะจะถึงก่อนศาลภูตาก
นี่ร้าน
ถึงก่อนศาลภูตากนะคะอยู่ขวามือ
มีศาลอยู่ตรงนู้นถนนตรงนี้แหละ
โพธิ์สามต้นข้าวแกงเยอะค่ะ
ใช่ ก็เลือกดูนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าเช้าๆเนี่ยจะขายอยู่เองค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับ ปิ่นโตเรียบร้อย พร้อมที่จะถวายพระ
จะเกิดขึ้นมา
ครูจะวางให้ดู ชุดแรกนี่ปิ่นโตก่อนถือแค่อันเดียว ถือแค่อันเดียว
ฝึกซ้อมนักเรียน